กับ4จิ้ม R ไป R ตรงนี้ แล้วก็อะไรนะ1กับ3จิ้ม R ตรงนี้1กับ3ไหนตรงนี้จิ้ม R
อ่าอ่า
แล้วก็ถ้า C
ก็จะได้บวกนะเอ้ยเออบวกลบ
อ่ะอันนี้เอาอันแรกก่อน อันแรก ไหนอะ แดงแดงจิ้ม1กับ2แดง1กับ2นี่ อันนี้แดง แล้วก็ดำจิ้ม3กับ4
หนึ่งกับสอง บวก ดำเสียบ
3กับ4 3กับ4 แล้ว
อุ้ย
อันนี้ใส่ ถ้าจี้ถ้าหา VL ถูกปะ อันแรก
ครับ
อันนี้2 4อันนี้1 3เอ้ย
1 2อะไร
4 3 1 2กับ4 3ถ้าหา
เออ ถูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
VL อ๋อใช้อันนี้วัด
อันนี้ใช้ channel เดียว
หา VL
บวกอะ VL ความ R R ที่ต่อ D2 กับ D4 2กับ4
อ่ะทุกขอให้เจอแลบนี้ กับแลบ R
ของพี่เซนนี่ปะ
นี่ปะ
อันนั้น12ป่ะ
อันนั้นหนึ่งสองหนึ่งสอง
1 2 2กับ4ตรงนี้
เออใช่
อืมใช่
แล้วก็ ไหนวะ
อันนี้คือ
1 3 วัดไอเนี่ย VL
วัด VL อันแรกอ่ะ
อันนี้ วัด VL ตรงนี้ เสียบตรงนี้ใช่ปะ2กับ4
ไม่ความจริงอ่ะถ้าเราจะเอา oscilloscope วัดใช่ป่ะเราต้อง อันนี้คือจะตรงของอันแรกใช่ป่ะของ R ใช่ไหม
เออ
ต้องมาเสียบที่ R นะ
เหรอ
ใช่เพราะว่าเราจะเอาค่าไฟที่มันตกคร่อมตัว R ไง
อ๋อ
เพราะ คือกราฟเนี้ยวงจรบิตเนี้ย มันคือวงจรกรองสัญญาณนี่ออกปะคือมันกรองไฟ สลับเข้ามาเนี่ยพอมันผ่านไดโอดเนี่ยมันจะกรองให้เหลือไฟตรงให้เหลือแค่ครึ่ง loop เห็นไหมที่ลูปออกมาจาก2 loop อ่ะแล้วมันจะเหลือแค่ครึ่ง loop ได้มันต้องผ่านไดโอดตอนเนี้ยถ้าเรามาเสียบตรงไดโอดเรามาดักก่อน R เนี้ยมันยังเป็น2 loop
อ๋อ
อ่าไอ้
ก็คือออกไดโอดก่อน
งั้นอกให้มาดูตรงเนี้ย
อันนี้คือเสียบตรงไหนก็ได้ใช่ปะ
ก็ตรง R ไง
ไม่มีผลใช่ปะ เนี่ย
ก็คอม R
แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาไว้เลยใช่ปะ
สลับกันได้ปะ
ได้
ได้ใช่ไหม อันแรก
ตอนแรกอะค่ะ
มันมีหัว
วัด VL
ก็ถูกแล้วอ่ะ
อันนี้สลับกันได้ใช่ไหมครับ R
อันนี้สลับได้
อ่า
แค่ R
ไม่ได้ดิไม่ได้เพราะว่าอันนี้เราวัดกระแสตรงไงงั้นค่าจะกลับไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ๋อมันจะเป็น
ถ้าเราสลับใช่
อ๋อมันจะเป็นซ้อนนี้
เพราะเราวัด DC
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้
กดว่ามัน
ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
นี่ปรับตรงนี้
DC
DC แล้ว
สับแล้ว VL นี่คือดูตรงไหนคะ VMAX เหรอคะ
VL ไหนอันนี้เหรอ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นย่าน DC มันจะมีแค่ค่าเดียวเดี๋ยวก่อนนี้มันเป็นอะไร อ่า
เรียนนิเทศ
นี่ทำไมมัน
มันมี
พอแล้วมั้ง
ขึ้นครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่
อยากไป
อืมสัญญาณต้องขึ้นแบบนี้ อ่า
ออโต้
วัด VL
ถ้าอ่านตามรูปจริงๆก็คือ V ตรง ที่มันอันนี้ใช่ไหมครับจากจุ
อืมอืม
ดล่างนี้ถึงนี่ใช่ไหมครับ
ใช่รูปก็วาดรูปนี้ไปส่วน VL วัดค่า V max ก็ได้ จะถามอาจารย์ให้
ไหนเดี๋ยวกดดูวี
กด measure อ๋อ
โอเคนะคะนะคะ